ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ตลอดเวลาที่อยู่พิษโลกเนี่ยมันเป็น อยู่ในแดนความมั่นคงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยในห้องก็มีกล้อง มันก็เหมือนทำอะไรได้ยากเราก็พาเราอึดอัด ในใจคิดอีกแล้ว อยากย้ายเรือนจำอีกแล้วก็ทำตัวเหมือนแบบว่า ให้เป็นเป้า ของเจ้าหน้าที่ ว่ามึงอยู่แดนความมั่นคงแล้วมึงขนาดนี้มึงยังไม่ เขาเรียกว่าไม่รู้สึก ช่วงนั้นในเขาบินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะนะครับ โทรศัพท์เครื่องเกือบ2 ล้านเนี่ย
คนอื่นใช้มาใช้ได้ไหม
ก็ต้องมาเช่าโทรศัพท์ผมต่อ
โอ้
ผมเช่าในโทรศัพท์ในประมาณ15 นาทีทุกวัน วันละ15 นาที 50,000 บาท จ่ายเงินก่อนด้วย ถ้าโทรศัพท์เกมคือจบกันเงินศูนย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับพ่อบ้านกรุงเทพพ่อบ้านฝั่งธนและที่สำคัญตามไปเป็นพ่อบ้านเกือบทุกเรือนจำในประเทศไทย ขอต้อนรับคุณบังวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบังวานสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่ที่เรือนจำพิษณุโลก
ครับ
ไป ทำอะไรบ้างที่เรือนจำนั้น
ก็วันที่ย้ายไปก็โดนย้ายคนเดียวเลยรถเรือนจำใหญ่ๆมีคนเดียว <laughs> คนเดียวเลย
ยอมย้ายโดยดีเหรอ
ยอมฮะเพราะว่ามัน เหมือนกับแบบว่าเรา ถ้าเราไม่ย้ายอ่ะเดี๋ยว ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาน้องๆเราก็เดือดร้อนอีก แต่ก็เราก็ฝากน้องๆที่เป็นน้องๆในบ้านอ่ะฝากกับเจ้าหน้าที่ ให้ช่วยดูแลน้องๆผมด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไร
และธุรกิจที่
ที่ทำ
ทำอยู่เนี่ยมอบมรดกให้ใคร
ก็ให้น้องๆดูแลฮะก็ทำได้ไม่ได้ก็ต้องตามนั้นแหละเราปูไว้ให้มันแล้วก็ต้องตามนั้นครับ ก็ย้ายพิษโลก แต่ตอนระหว่างเดินทางเนี่ยพวกน้องๆในบ้านเนี่ยมันมีเด็กพิษโลกอยู่แล้ว ก็ ก็โทรไปที่พิโลกแล้วแหละว่าให้ฝากดูพี่ผมด้วยอะไรเงี้ย ก็วันแรกที่ไปถึงพิโลกก็เข้าแดนความมั่นคง ก็เข้าไปแล้วก็พอดี มีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อบ้านพิโลกชื่อเจน ก็เดินมาถามว่าผมชื่อบังวันไหมอะไรเงี้ยบอกมีน้องโทรมา โอเคใช่ก็ช่วยดูแลเรา ก็ตลอดเวลาที่อยู่พิโลกเนี่ยมันเป็น อยู่ในแดนความมั่นคงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย
ไม่สามารถมีธุรกิจได้
ใช่ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ ในห้องก็มีกล้อง มันก็เหมือนทำอะไรได้ยากเราก็พาเราอึดอัดช่วยเพราะว่าด้วยกับความที่เราไม่ได้เคยขอเงินจากใครจากทางบ้านพาเราอึดอัด ก็ ทำไงดี ก็ทำตัวเหมือนแบบว่า ให้เป็นเป้า ของเจ้าหน้าที่ ว่ามึงอยู่แดนความมั่นคงแล้วมึงขนาดนี้มึงยังไม่ เขาเรียกว่าไม่รู้สึกคือ ในใจคิดอีกแล้ว อยากย้ายเรือนจำอีกแล้ว
อืม
มันอยู่ที่นี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเจ๊ถามนิดนึงว่าเราเคยเป็นพ่อบ้านใหญ่โตมาก่อนเราพออยู่ในเรือนจำพิษณุโลกเนี่ยก็มีพ่อบ้านชื่อเจน
เป็นเด็กพิษโลกเป็นน้อง
เป็น
พิษโลกนะครับก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องลดบทบาทลงกลายเป็นลูกบ้านใช่ไหม
อ๋อไม่คือน้องมันก็ให้เกียรติเรา
อืม
คืออยู่คนละบ้านผมก็อยู่มาอยู่กับบ้านที่เป็นอิสลามด้วยกัน
อืม
นะครับก็อยู่แต่ทุกคนมันมีแค่100 กว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดในแดนความมั่นคงนั้นน่ะก็เราสามารถจะไปทำอะไรก็ได้ กินตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยช่วยเหลือกันมีใครมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ก็ มีวันหนึ่งก็ เจ้าหน้าที่เรือนจำเป็นเจ้าที่คนหนึ่งที่ผมตลอด13 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคย นึกแค้นเคืองใครเลยนอกจากคนนี้ เป็นผู้แดน ความมั่นคงที่พิโลกตอนที่ผมอยู่
อืม
ก็คือ
อักษรย่อชอช้าง
ใช่ฮะ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนกับแบบว่าเขาตอนนั้นเนี่ย น้องผมออกไป ละหมาด ข้างนอก แต่ผมเขาไม่ให้ออก ก็มันก็ถือคัมภีร์กุรอานเข้าแดน แล้วก็เหมือนกับแบบว่าเขาไปทำกระโชกห้างแบบ มึงเอามานี่มึงเอามาให้กูค้น อย่างเงี้ยทั้งที่ในคัมภีร์กุรอานผมเนี่ยถ้า ผู้แดน จะตรวจค้นเนี่ย น้องผมสามารถเปิดให้ได้ดูทุกหน้าเลย แต่เหมือนกับแบบว่าเขา ไม่ให้เกียรติ กับศาสนาของผม ดึง กูคนไม่มีศาสนากูทำได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายว่าผม ตลอดเกือบ10 ปีที่ผมติดคุกเนี่ย ทุกเรื่องผมสามารถที่จะยอมได้นะพี่ แต่ถ้ากับเรื่องศาสนาผม มาทำแบบนี้เหมือนกับย่ำยีอะไรเงี้ยผมค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์นิดนึง
อืมอืมอืม
มันก็มาเล่าให้ผมฟังผมก็ไม่ยอม ผมก็ไปถามผู้แดนผู้แดนทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำไมผู้แดนถึงทำแบบนี้ เขาให้คำตอบผมไม่ได้ ติดมึนเนี่ย ไม่พูดเอางี้แล้วกัน ผมก็ทำเลยเขียนเรื่องถึงสำนักจุฬาผม
อืม
ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ซึ่งเป็นการ ไม่ให้เกียรตินะครับ ขนาดผู้ต้องขัง ศาสนาพุทธสวดมนต์ตอนทุ่มหนึ่ง บางทีผมนอนอยู่ผมยังต้องลุกขึ้นมาขึ้นนั่งให้เกียรติเขาเลย แล้วแบบนี้เจ้าเป็นเจ้าที่ไม่ให้เกียรติผมผมไม่ได้ ผมก็ทำเรื่องร้องเรียน
แล้วทางสำนักจุฬาราชมนตรีว่ายังไงบ้าง
ก็ เหมือนกับว่าเขาไม่ให้หนังสือผมออก
อืม
จากแดน แล้วก็ชิงย้ายผม จากพิษโลก ย้ายกลับมาเขาบิน ด้วยกับข้อหาผู้ต้องหารายสำคัญ
อืมได้เครดิตดีนะเนี่ย
<laughs> ก็มาอยู่เขาบินก็มาเจอกับเจ้าหน้าที่เก่าๆ ก็พูดคุยกันแซวกันก็ถามว่าเป็นไหมไงบอกเฮ้ยที่นี่เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วนะมึงจะมาอยู่เหมือนเดิมไม่ได้นะอะไรเงี้ย ก็เข้าแดนเก้านี่ ก็เข้าแดนเก้าก็ไปเจอกับ โอ้ไปเจอกับหลายคนเลยนะครับทั้ง องมัดคองตันทั้ง น้องๆที่เคยอยู่ด้วยกันมาวนมาอยู่ที่นี่กันหมด ก็ช่วงนั้นในเขาบินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะนะครับ โทรศัพท์เครื่องเกือบ2 ล้านเนี่ย
โทรศัพท์เครื่องละ2 ล้าน
ใช่ครับ
อืม
แล้วเอามาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีสัญญาณเลยนะ ต้องไปจ้างคนหาสัญญาณตามกำแพงห้องกำแพงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบินเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุด มีตัวตัดสัญญาณรอบเรือนจำเลยแต่มันก็ยังมีช่องว่างกับโทรศัพท์ที่มันให้
มีรูโหว่
มีรูโหว่ก็ตามกำแพงเนี่ย ต้องไปจ้างคนหา วันละ คนหาสัญญาณนี่รวยนะพี่
ยังไงได้เงินเท่าไหร่
โอ้โหได้เงินเป็นหมื่น
เดือนละเป็นหมื่น
ใช่
ถ้าเขาหาสัญญาณตรงช่องนี้เจอปุ๊บเขาได้
ตรงนั้นจะเป็นสัมปทานของเขาทันที
สัมปทานเขาสมมติว่าเดือนละ20,000
ใช่
ก็ได้ทุกเดือน
ใช่
และสัมปทานนี้ให้กับสมมติว่าให้กับบางวานแล้ว
ครับ
คนอื่นใช้มาใช้ได้ไหม
ก็ต้องมาเช่าโทรศัพท์ผมต่อ
โอ้
ผมเช่าในโทรศัพท์ในประมาณ15 นาที 30,000 บาท 30,000 หรือ 50,000 เนี่ยทุกวัน วันละ15 นาที 50,000 บาท จ่ายเงินก่อนด้วย ถ้าโทรศัพท์เกมคือจบกันเงินศูนย์ บางทีขึ้นตึกไปห้องอยู่ข้างล่าง ตัวเองจะใช้ข้างบน มีสาย small talk ต่อขึ้นไปให้ได้อีก ก็คือห้องข้างล่างโทรศัพท์เนี่ยมีตัวสัญญาณเนี่ยอยู่ที่ห้องข้างล่าง ห้องของคนที่ใช้มันอยู่ชั้นบน
อืมเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ข้างบนนี้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
อืมทำไง
ก็คือต้องเอาโทรศัพท์วางไว้หาสัญญาณตรงนี้แล้วก็เอา small talk ซึ่งเป็น small talk ที่ยาวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ที่เขาบินเนี่ย 40-50 เมตรอะ
อืม
แหย่ขึ้นไปตามรูท่อขึ้นส่งก็จะมีคนรับคนส่ง ไปจนถึงห้องคนที่จะใช้อ่ะ
ไปถึง คนใช้อยู่ข้างบนโทรศัพท์อยู่ข้างล่างใช้สาย
ใช่ ใช่
small talk ไปโอ้
<laughs> ก็ช่วงที่ ลุงเปลี่ยนแปลงกัน
รู้ตัว
ลุงตู่ ก็มีการเขาเรียกกวาดล้างเรือนจำแล้วก็มีตอนนั้นเนี่ยผมได้สิทธิ์ขึ้นตอนเย็นเพราะว่าผมทำงานออกลูกทำงาน ก็เจ้าที่เขามาจู่โจมตรวจค้นแล้วเขาไปเจอ small talk เขาก็มาถามผมว่า ไอ้บังนี่มันสายอะไรวะเนี่ย อ๋อเนี่ยหูฟังพี่
อืม
หูฟังโทรศัพท์แล้วเขาก็ลากสายอ่ะแล้วเขาเอาวัดความยาวได้ประมาณเกือบ40 เมตร
เจ้าหน้าที่ไม่อึ้งเหรอ
เขาเจ้าที่อึ้งอ่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเจอ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าที่เรือนจำของเขาบินเนี่ยเขาเคยจับได้ตลอดแต่ว่าเป็นเจ้าที่ที่จากข้างนอกมาเขาไม่รู้บอกเฮ้ย
ไฟจู่โจมอืม
ใช่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
บอกเนี่ยพี่เนี่ยเส้นละ 4-5 หมื่นนะเนี่ย
แล้วจับได้ไหมว่าใครข้างบนเนี่ยใครใช้
ไม่
small talk จี้ไปถึงไหม
ไม่ถึงครับมันจู่โจมตรวจค้นเจอข้างล่าง
อืม
เพราะตอนนั้นระดมกวาดล้างหนักเลยไม่มีใครกล้าใช้ ก็จนหมดยุค ของความที่เราใช้อะไรฟรีเดย์แล้วก็อยู่ด้วยกันความยากลำบาก ก็ ตอนนั้นก็ได้รับข่าวร้ายพอดี แม่มาเสีย
อืม
คือวันที่น้องมาบอกเนี่ย ผมอะไม่ค่อยให้ใครมาเยี่ยมเพราะว่าผมสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ แต่วันนั้นมีชื่อผมเยี่ยมญาติผมก็ให้ใครมาเยี่ยมผมว่าผมก็ไปขอเสมียนแดนดูว่ามีชื่อใคร มีชื่อน้องผม2 คนมีลูกผมมีหลานผม คือผมรู้แล้วว่าไม่ปกติ
โอ้มากันครบขนาดนั้น
ใช่ใช่ครับไม่ปกติ ก็ ออกไปเยี่ยมญาติ คำแรกผมถามว่า มีอะไรไหม ก็ น้องก็ร้องอ่ะ น้องก็ร้องแต่ตอนนั้นเนี่ย ตอนก่อนที่แม่จะเสียผมรู้แล้วว่าแม่ผมเป็นอะไร ผมรู้ว่าแม่ผมผ่าสมองผ่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจากที่พูดไม่ได้ มาเป็นพูดได้เพราะว่าผมจะใช้โทรหาทุกวัน พูดได้ดีขึ้นผมก็โอเคดีขึ้นเหลือละใช่เบาใจแล้วเราเหลืออีกไม่กี่ปีไม่ถึงปีเราก็จะปล่อย
เบาใจไป
ก็โทรไป แม่ไม่ใช่โทรไปลูกน้องมาเยี่ยมน้องก็ร้องไห้ผมมารู้แล้วทันที แม่เสียแล้วก็โอเคผมก็ คือเราคิดว่าแม่ต้องรอเราไงเพราะว่ามันอาการทุกอย่างเขาดีขึ้นหมด มันก็เป็นวันหนึ่งที่ผมเสียใจที่สุด ในการ ที่ผมต้องอยู่ข้างใน ก็เข้าแดนมา ก็ในใจคิดว่า ต่อไปนี้กูจะไม่อะไรแล้วกูอยากกลับบ้าน ไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วจริงๆอยากกลับบ้าน ก็พอดีมีชื่อ ย้ายไปปล่อยตัววันลดโทษที่เรือนจำลาดลี ก็ย้ายไปลาดลี ก็วันที่ย้ายไปลาดลีเนี่ยก็ไปนั่งหน้าฝ่ายเหมือนเดิม เขาก็จำได้แหละว่าเป็นผม เขาก็ไม่ให้ผมเข้าแดน เขาถามผมว่า เดี๋ยวก่อน คนอื่นเข้าหมดแล้วเหลือผม มึงเข้าแดนไหนได้มั่งวะเนี่ย ผมบอกว่าผมอ่ะเข้าได้ทุกแดนแหละ หัวหน้าจะให้ผมเข้าแดนไหนอ่ะจะให้ผมเข้าหรือเปล่า เขาก็โทรไปเช็คเฮ้ยแดนนี้เข้าได้ไหมแดนนี้เข้าได้ไหมแดน5แดน6เขาไม่ให้ผมเข้า ผมก็เข้าแดน7เหลือแดน7ผม
ทำไมแดน5แดน6ไม่ให้เข้าอ่ะ
เหมือนก็แบบว่า มันมีเหมือนก็แบบมีนักโทษที่แบบไม่อยากให้ผมเข้าไปด้วย กลัวจะไปทำเขาเสียระบบ กับระบบที่เขาวางไว้
อ๋อจะไปแย่งทำเลทำอาหารกินของเขา
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วเขาใหญ่ขนาดถึงผู้คุม
ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขารู้จักผมด้วยว่าผมเป็นยังไงเขาก็เลยแบบ ก็ ไม่อยากให้ผมเข้าไปอ่ะ
อ๋อผู้คุมไม่อยากเคลียร์เพราะรู้เข้าไปต้องมีเรื่องแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าในใจผมอ่ะผมไปอ่ะผมอยากกลับบ้านแล้ว
อืม อืม
ก็เข้าไปแดน7เข้าไปแดนหน้าแดน7ก็เขาถามว่าเขาก็เรียก พวกบ้านใหญ่ๆถามว่าผมจะเข้าแดนนี้ผมเข้าได้ไหม ผมถามผมเข้าได้หมดแหละหัวหน้าผมจะปล่อยแล้วผมมาปล่อยนะเขาก็เข้าไปถามนักโทษในแดนว่า เข้าได้ไหม เขาบอกว่าเข้าได้ผมไม่มีปัญหาเขาก็มีปัญหาผมก็ไม่มีปัญหาผมก็เข้าไปคุยกับบ้านใหญ่ว่าผมจะปล่อยนะผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้อะไรแล้วผมอยากกลับบ้านแล้วถ้าใครมีอะไรยังไงก็มาคุยกับผมได้เลยเคลียร์ให้หมดอะไรเงี้ย ก็อยู่ ได้ประมาณ ไม่กี่เดือน ก็ได้ปล่อยวันรถซึ่งปล่อยวันรถเนี่ยเราไม่สามารถรู้วันได้เลย แล้ววันปล่อยเนี่ย ผมทำเอกสารน่ะที่บ้านผมได้เซ็นแล้ว แล้วเป็นความโชคดีของผมว่าผมยังคิดอยู่ว่ากูปล่อยเนี่ยใครจะมารับกูกลับบ้านวะ เพราะเราไม่รู้วันปล่อยแต่เป็นความโชคดีของผม น้องสาวผมอะดันโทรมาที่เรือนจำ
อือฮึ
ว่าผมไม่ปล่อยวันไหน เรือนจำเขาบอกเนี่ยวันตกปล่อยวันนี้แหละ น้องผมก็ขับรถจากกรุงเทพมารับผมที่หน้าเรือนจำพอดี ก็ ตลอดเวลาเป็นเวลา13ปี ที่อยู่ในเรือนจำ
ตลอดเวลาเกือบ15 ปีที่คุณบังวานอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาด้วยกันแต่มีอยู่ประมาณไม่กี่คนที่คุณบังวานบอกว่าสนิทแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นเพื่อน
ครับ ครับ
มิตรภาพอยู่ในนั้น
ครับ
คนที่หนึ่งเนี่ยจริงๆมีหลายคนแต่ผมเลือกเอา มาเป็นตัวอย่างสัก 3-4 คนนะครับคุณเช่ใต้
ครับ ก็เชษใต้เป็นเพื่อนที่ผมให้ใจเขาไปครั้งแรกในการที่ผมเกมโทรศัพท์ แล้วก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ย เขากับผมสนิทกันมากติดกันให้ทุกเรื่องไม่ว่าผมจะขออะไรหรือเขาจะขออะไร
แล้วจากนั้นเคยเจอกันในเรือนจำไหม
เคยเจอฮะวนเจอกันตลอดถึงจะวนไม่เจอกันเราก็สามารถที่จะคุยกันได้เฮ้ยเพื่อนมีตรงนี้เพื่อนมีตรงหางตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ให้ทุกอย่างจบ ครับ
วันนี้คุณเช่ใต้ออกจากเรือนจำแล้ว
ออกจากเรือนจำแล้วก็ยังติดต่อกับผมอยู่คุยกันอยู่
ทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ก็ตอนนี้เห็นว่าทำสวนทุเรียนอยู่
ทำสวนทุเรียนอยู่
ครับ
คุณเช่ใต้ครับรอสักนิดนึงนะครับทางรายการจะติดต่อไปนะครับจะมาเชิญมาคุยในรายการ คุณ อีกคนหนึ่งคือโอบางซื่อ
โอ้บางซื่อก็เป็นเพื่อนที่ตั้งแต่บางขวางแล้วมันย้ายมาเขาบินก่อน ก็วันแรกที่ผมย้ายไปเขาบินที่ผมบอกว่ามันยื่นเหล็กให้ผม ด้วยความที่มันก็รักผมอะ ผมก็ รักมันตั้งแต่บางขวางนั่นแหละเป็นเพื่อนรักกันถึงแม้จะเวลาอยู่ด้วยกันอาจจะด่ากันบ้างอะไรกันบ้างแต่ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันอะ ก็ทุกวันนี้ก็ โอก็ ยังอยู่ในเรือนจำอยู่เพราะว่า โดนข้อหา น่าจะยิงกันนะเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ใกล้จะปล่อยนะ
ได้กลับไปเยี่ยมโอไหม
คือตอนเนี้ยโอตอนเนี้ยเขา ในกฎ เขาเรียกว่าอะไรวะระเบียบ กฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ย คนที่ไม่เป็นญาติจริงๆเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ให้เยี่ยม
อืม
ครับแต่ก็ได้ติดตามข่าวจากเคนี่แหละเคมันก็จะเอามาบอกว่าโอ้เป็นแบบนี้เหลืออีกเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ครับประมาณนี้
อีกไม่นานก็คงจะได้อิสรภาพ
ครับ ครับครับครับ
นะครับบอยภราดรล่ะครับ
บอยภราดรก็เป็น เป็นหนึ่งใน7ประจันบานที่ว่าโดนอะไรมาด้วยกันแล้วก็ย้ายไปด้วยกัน ทุกวันนี้ก็ติดต่อกันอยู่นะครับก็ มีอะไรก็ถามถึงกันตลอดนะครับด้วยกับมิตรภาพข้างในเราก็ ไม่ได้จบแต่ข้างในสำหรับผมนะคนที่คบกับผมข้างใน ถ้าอยู่ข้างนอกผมติดต่อได้คุยกันได้อะไรกันได้ผมติดต่อหมดผมไม่ได้คบกันเพื่อจบกันแต่ข้างในอยู่แล้ว
คุณบอยออกจากเรือนจำแล้ว
ออกมาแล้วครับปล่อยมา ก่อนผมหรือหลังผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็มีครอบครัวมีลูกสาวเรียบร้อย
มันมีสองคนเนี่ยที่ คุณบังวานสนิทและปัจจุบันเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
คนหนึ่งคือบางเดี่ยว
บางเดี่ยวกับครับใช่ฮะเป็นเพื่อนที่ สนิทกันมากเลยกลุ่มเดียวกับจันเข้ฮะวันที่เขาเสียชีวิตก็มีผมมีเข้แล้วก็มีเขาที่ยังคุยโทรศัพท์ร่วมกันอยู่ จนผมคุยกับเขาจนเกือบจะวินาทีสุดท้ายที่เขาได้เสียชีวิต ผมเข้เขาเนี่ยอยู่ในสายจะแต่ก่อนนี้โทรศัพท์มันจะประชุมสายได้หลายๆสาย ครับก็ผมกับเข้เนี่ยอยู่กับเดี่ยวเนี่ยจนเกือบวินาทีสุดท้ายที่เขาได้เสียชีวิต
คุณบางเดี่ยวที่เสียชีวิตในเรือนจำ
ใช่ฮะ ด้วยกับน่าจะข้อหาแบบ เหมือนกับแบบเจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อหาไว้เหมือนแบบ จะแหกหักอะไรสักอย่าง แล้วก็ จัดการขั้นเด็ดขาด ครับ
ไม่ถามต่อนะกันเนอะเพราะบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
ครับครับ ครับ
เลขคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ สนิทกับคุณบังวานมากก็คือบางปะ
บางป่าครับ
ตัวแสบที่ ถมน้ำลายรถผู้แดน
ใช่ฮะ ใช่ฮะเป็นตัวแสบเลยแล้วก็เป็นน้องแบบ ออกมายัง มาคุยยังโทรศัพท์วิดีโอคอลยังไปมาหาสู่กันตลอดนะครับจนวันสุดท้ายเนี่ย มีน้องผมที่มันทำงานเกี่ยวกับ มูลนิธิ ส่งรูปมาเพราะก่อนหน้านั้นผมยังคุยกับมันอยู่ ส่งรูปมาบังใช่บังปะป่าวะ แล้วก็เสียชีวิต ส่งรูปในรถมา เสียชีวิตกับเพื่อนผู้หญิง2คนทั้งหมดเป็น3คนในรถ ก็ผมก็เป็นคน ที่ตามเรื่องตามคดีให้มันจนได้รับการเยียวยาจากเจ้าทุกข์ เรียบร้อย
เสียชีวิตจากอะไรอะคะ
จากอุบัติเหตุรถยนต์บนทางด่วนครับ
อ๋อมีคนชน
ใช่ครับโดนชน โดนคน น่าจะเมา แล้วก็ชน แล้วก็
อืม
ผมก็ด้วยกับเขามีแค่ญาติพี่น้องเป็นผู้หญิง ผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยในการที่ เรียกร้องค่าเสียหายแล้วก็ทุกบาททุกตังค์ที่ผมช่วยได้ที่ผมนั่นมาก็สู่กลับคืนสู่ครอบครัวของเขาเรียบร้อย
ครับ ตลอด 5 EP ที่เราคุยกับคุณบังวานเนี่ย เราอย่าดูด้วยความสนุกอย่างเดียวนะครับ ว่าคุณบังวานเนี่ยเหมือนเป็นฮีโร่ที่ไป ก่อศึกกับตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเป็นพ่อบ้านใหญ่โต สิ่งหนึ่งที่คุณบังวานเนี่ยสูญเสียไปที่เห็นกันชัดๆก็คือว่าคุณแม่ของคุณบังวานเนี่ยเสียชีวิตในขณะที่คุณบังวานเนี่ยใกล้จะออกจากเรือนจำแล้ว คุณบังวานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่นถ้าเราสังเกตคือ
ครับ
คุณบังวานเนี่ยไม่มีลาย ไม่มีรอยสักทั้งแขนทั้งขา
ไม่มีฮะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแม่ของคุณบังวานขอไว้
ครับคือวันที่ผมตัดสิน ในรอบที่2เนี่ยนะครับ วันที่ผมตัดสินเนี่ยแม่ไปด้วย แม่บอกว่าตัดสินเสร็จเดินลงมาจะเข้าเรือนจำ ลงจากบัลลังก์แม่บอกว่า อยู่ข้างใน มึงจะเป็นยังไงแม่ไม่ว่า <coughs> แต่ขออย่างเดียว อย่าสักออกมาได้ไหม ก็ ผมว่าต้องรับปากเขา ผมเข้าใจในความรู้สึกของเขา ว่า <coughs> เราไม่เคยทำความภาคภูมิใจให้เขาเลย <coughs> ในตลอดชีวิตที่กลายเป็นลูกนะ ยังไม่เคยได้ตอบแทนเขา ก็สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมต้องทำให้เขาให้ได้
เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้กับแม่ได้
แล้วผมก็ทำได้ตลอด
คุณบังวานบอกว่าไม่เคยตอบแทนอะไรเขาเลย เพราะว่า เราอยู่ในคุก
ใช่ฮะ ช่วงที่อยู่ข้างนอก เขาทำงานหนักส่งผมเรียนผมก็ไม่เรียน ไม่เคยได้ตอบแทน มันก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำให้เขา
เป็นสิ่งที่ทำได้ คือไม่สักลาย แม่มาเยี่ยมบ่อยไหมอะ
แม่มาเยี่ยมนะครับแต่ ผมเองที่บอกไม่ต้องมาเยี่ยมผม ดูแลเองได้ดูแลตัวเองได้ดูอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เขาลำบาก
เพราะว่าคุณบังวานก็ติดคุกตามที่ต่างๆเนอะ
ครับ
มันก็เดินทางลำบาก
ใช่
อยากบอกอะไรกับแม่ไหมฮะ ถ้าแม่ได้ยินนะ
มันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว ก็ รักเขารักแม่รักแม่สุด
รักแม่ ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย คุณบังวาน จะกลับไปทำอะไรให้แม่ หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไหม ถ้าเป็นเวลาเป็นไปได้ฮะ
มัน ถ้าถามว่าอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรไหม คือมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ครับ แต่ถามว่า เราเสียใจกับสิ่งที่เราทำไหม สิ่งที่ผมติดคุก ผมไม่เคยเสียใจ เท่ากับที่ทำให้แม่ผมเสียใจ เรื่องอื่นผมจะตีรันฟันแทงผมจะไม่ทำให้ใครเจ็บผมไม่เคยเสียใจ ตัวเองเจ็บผมก็ไม่เคยเสียใจ สิ่งเดียวที่ผมเสียใจคือผมทำให้แม่ผมเสียใจในตัวผมแค่นั้น
ที่เราเดินหลงทาง
ใช่
แม่ร้องไห้ให้เราเห็นไหมอะ
แม่ไม่เคยร้อง
แต่เรารู้ว่าแม่แอบร้องไห้
ใช่ครับเพราะว่าช่วงที่เขาป่วย เขาบอกคณะผมว่าให้มาเยี่ยมผมด้วย ให้ทำไม่นู่นนี่มาให้ผมกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำนึกว่า กระทั่งก่อนที่เขาเสียเขาป่วย เขาก็ยังนึกถึงเรา กลับกลายเป็นเราที่ทำอะไรมาตลอดเวลาไม่เคยนึกถึงเขา เป็นสิ่งที่ เสียใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ แฟนผมทิ้ง ผมก็ยังไม่เสียใจ สิ่งที่เสียใจที่สุดคือ ผมไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผม
นาทีสุดท้ายของแม่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ
ไม่ได้อยู่ด้วย
แม้กระทั่งงานของแม่ก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป เป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดในชีวิต
วันนี้คุณบังวานอยากเตือนอะไรกับเด็กหลายๆคนที่หลงผิดแล้วก็กำลังมีชีวิตที่ซุ่มเสี่ยงกับการที่ต้องเข้าไปในเรือนจำ
ก็ เข้าใจว่าในปัจจุบันนะครับสิ่งเร้า สิ่งยั่วยุ มันเยอะในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดหาง่ายนะครับอาวุธปืนอาวุธมีดหาง่าย มันทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ใจ ถ้าเรามีสติ มีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่หนักแน่น คิดก่อนที่จะทำเสมอ ผลของการกระทำ มันมีอะไรที่จะตามมาบ้าง ถ้ามันได้ไม่คุ้มเสีย หรือถ้าเราทำไปแล้วใครเดือดร้อน ตัวเราเองเดือดร้อนไหมเราติดในคุกเราติดคุก มึงมีข้าวกินอยู่แล้ว แต่ใครที่จะต้องมานั่งเศร้าเสียใจเพราะมึงทำ เราต้องคิดถึงตรงนั้นนะ ไม่มีใครอยู่กับเราในวันที่เรา ลำบาก เท่ากับครอบครัวเรา ครอบครัวเราพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้คบเราที่ผลประโยชน์ ครอบครัวเราอยู่กับเราด้วยความรัก เพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดถึงความรักของคนในครอบครัวให้มากที่สุด
ครับ
ครับ
และที่สำคัญคือ ก่อนจะทำอะไรที่ไม่ดีคิดถึงแม่นะครับ
ครับ
คิดถึงใบหน้าของแม่ ให้มากๆวันนี้ขอขอบคุณคุณบังวานนะครับ
ครับครับ
เรื่องราวของคุณบังวาน ถ้าเราดูด้วยความสนุกตลอด 5 EP ที่ผ่านมาเราก็คงจะสนุกสนานแล้วก็ชื่นชมในวีรกรรมต่างๆนานาของคุณบังวานแต่ อยากให้มองกันลึกๆอย่ามองกันแค่เปลือกนอกคุณจะเห็นว่าคุณบังวานสูญเสียเวลาตลอดเกือบ10 กว่าปีและที่สำคัญคือนาทีสุดท้ายของ แม่คุณบังวานมีโอกาสได้เห็นได้เข้าไปใกล้ชิดจำเรื่องราวของคุณบังวานแล้วใช้ชีวิตกันให้ดีๆนะครับขอขอบคุณคุณบังวานอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอขอบคุณมิยูสุคอลลาเจนด้วยนะครับถ้าคุณมีปัญหาในการเดินอย่าลืมทานมิยูสุนะครับเป็นมิยูสุเป็นคอลลาเจนที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผสมผงส้มมิยูสุกินแล้วรสชาติหวานไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อข้อเข่าสำหรับคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปสนใจสั่งซื้อเลยนะครับราคาไม่แพงแค่999 บาทเท่านั้นเองเจอกันใหม่กับถามได้จัญใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ